สวัสดีครับ ผมบีเรียบหรูจาก K Auto วันนี้จะมาแนะนำ Mercedes-Benz E350e เป็นรถที่สามารถใช้เป็น Daily Use ได้ประหยัดน้ำมัน อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 18 กิโลถึง 20 กิโลลิตรเลยทีเดียว วันนี้จะมาแนะนำมันมีความสวยงามยังไง มันเหมาะสำหรับคนใช้ยังไง และมีความเรียบหรูยังไงบ้าง วันนี้เริ่มจากด้านหน้าเลยดีกว่าครับ ตัวด้านหน้านะครับก็เป็น Mercedes-Benz E350e ที่เป็นตัว AMG แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าที่ใหญ่เพื่อที่จะระบายความร้อนได้ดี มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด 6 จุด อยากให้ทุกท่านสังเกตตัวโลโก้ Mercedes-Benz จะเป็นเรดาร์และก็จะมีกล้องด้านหน้า แล้วก็ระบบของคันนี้นะครับจะเป็นเทคโนโลยี Bird Eye View นะครับก็คือ 360 องศารอบคันแล้ว ตัวไฟหน้าจะเป็นตัวไฟหน้ารุ่นใหม่และจะเป็นตัว Multi Beam ถ้าอยากรู้ว่า Multi Beam คืออะไร ผมก็ได้พูดเกี่ยวกับโคมไฟของ Multi Beam ของ Mercedes-Benz ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครอยากรู้ประวัติของ Mercedes-Benz E-Class ก็สามารถไปชม Mercedes-Benz E-Class ของตัว e53 ที่ผมได้พูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ไปชมประวัติคร่าวๆของ Mercedes-Benz E-Class ได้ e350e เนี่ยจะเป็นระบบไฮบริดแบบ plug-in และจะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ไล่มาด้านข้าง ก็มาพร้อมกับแม็กขอบ 19 ของ AMG พร้อมกับคาลิเปอร์สีฟ้าสวยงาม ก็จะมีกล้องอยู่ด้านใต้กระจกมองข้าง ก็จะเป็นเทคโนโลยี Bird Eye View แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้าง ผมว่าตัว Mercedes-Benz E350e เขาไม่ได้ออกแบบให้มันดูมนจนเกินไป ก็จะมี texture ออกมา ก็มีเส้นสายตั้งแต่ฝากระโปรงหน้า แล้วก็มาด้านแก้มด้านข้างจนวิ่งมาถึงด้านหลัง มีลวดลายให้มันรู้สึกว่ามันไม่กลมมนจนเกินไป แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ keyless หมายความว่าเราสามารถกดปุ่มล็อกรถได้ แล้วเวลาคล้องมือก็สามารถเปิดได้เลย แล้วตัวนี้จะมีตัว blind spot อยู่ที่กระจกมองข้าง เวลาเราจะเลี้ยวรถหรือว่ามุมอับของรถที่มาจากด้านหลังเนี่ยก็แจ้งเตือนผ่านกระจกมองข้างได้เลย ตัวนี้ก็จะได้หลังคาแก้วมาแล้ว เป็น Panoramic glass แล้วก็เป็นซันรูฟได้ด้วย ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านขวา ก็เปิดมาเนี่ยเปิดฝาถังน้ำมันได้เลย เป็นระบบเดียวกับพวก central lock ส่วนล้อจะเป็นล้อไซส์ขอบ 19 หน้าหลังเนี่ยออฟเซ็ตไม่เท่ากัน หน้าเนี่ยจะเป็น 245 359 ส่วนหลังเนี่ยจะเป็น 275 359 ทำให้มีการเกาะถนนได้ดีขึ้น ตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟคล้ายๆรูปถั่ว แต่จุดสังเกตไม่ว่าจะเป็น E-Class ตัวไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น e350e e53 รวมถึงจะเป็น E Coupe ก็ตามครับ การออกแบบไฟท้ายเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือนกาบเพชร เพิ่มความเป็น texture ของไฟของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ส่วนด้านหลังก็จะมีที่ชาร์จไฟนะครับ สามารถเปิดชาร์จไฟตรงนี้ได้เลย ตัวนี้เป็นกันชนหลังแบบ AMG แล้วก็จะเป็นทรงสปอร์ตมา แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอยู่ทั้งหมดอีก 6 จุด แล้วมีกล้องด้านหลัง ก่อนที่เราจะไปชมด้านในครับ เรามาดูกุญแจกันก็กุญแจจะเป็นตัวรุ่นใหม่แล้ว เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมของเดิมเนี่ยกุญแจจะเป็นลูกน้ำเต้า ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ เป็นตัว keyless แล้วเราก็สามารถคล้องมือแล้วก็เปิดประตูได้เลย ภายในของตัว E ก็จะเป็น soft touch ทั้งหมด แล้วก็มาด้วยเครื่องเสียง Burmester แล้วก็สามารถปรับเบาะด้านซ้ายผ่านคนขับได้เลย แล้วก็มี memory 3 ตำแหน่งเป็นเบาะไฟฟ้า ปรับหัวหมอนได้ แล้วก็มาพร้อมกับชุดคาร์บอน ภายในเนี่ยก็จะเหมือน e53 ที่ผมเคย present ไปแล้ว แล้วก็มีปุ่มเปิดฝาท้ายด้านนี้มี Welcome Light แล้วก็มีตัวปรับกระจกอยู่บนแผงประตูเลย แล้วก็ตรงแผงประตูเนี่ยก็จะมี Ambient Light อยู่ด้านใต้ตรงนี้ตรงแผงคาร์บอน สามารถปรับสีได้ตามที่ user ต้องการ ก็เบาะนั่งจะเป็นแบบ bucket seat แล้วก็ตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็จะมีเมาส์อยู่บนพวงมาลัยและสามารถบังคับหน้าจอจากตรงนี้ได้เลย ดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่เลย เพราะเป็นจอยาวฝังด้วย EB Light อยู่ด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับหน้าจอได้ทั้งซ้ายและขวาตามพวงมาลัยเลย ก็คือด้านขวาเนี่ยก็จะปรับทางด้านฟังก์ชันของตัวจอ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็ปรับได้ด้วยแต่เราจะต้องการเลือกว่าต้องการปรับจอด้านไหนซ้ายขวา แล้วก็ตัดมาด้วยคาร์บอนให้ดูมีความเป็นสปอร์ต แล้วก็ฝังด้วยโครเมียม และการออกแบบดีไซน์เขาเนี่ยออกแบบเหมือนกับเราขับเครื่องบินอยู่เลย แล้วก็มาด้วยแดชบอร์ดที่ใหญ่ สามารถวางแก้วได้สามารถต่อทอนหน้าจอได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมาส์อีกสำหรับคนที่นั่งเนี่ยก็สามารถปรับหน้าจอของฝั่งนี้ได้ด้วย แล้วก็มีโหมดในการขับขี่ต่างๆ ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็โหมดในการขับแบบแบตเตอรี่อย่างเดียวก็มีตัวนี้ก็จะเป็นปรับม่านหลัง ตัวนี้ก็ปรับเสียงวิทยุ ตัวนี้มันมีเรดาร์นะครับ สามารถตั้งระบบ Cruise Control จนถึงระยะเบรกได้เลย ช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยก็คือเรากดปุ่มนะครับ ก็สามารถวางของได้วางอะไรได้นะครับข้างใน แล้วก็มี USB อยู่อีก 2 พอร์ต สามารถเชื่อมต่อมือถือได้ แล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วย เพราะว่าคันนี้เป็นระบบถุงลม แล้วก็service ถุงลมจาก Mercedes-Benz Thailand แล้วเรียบร้อย ส่วนใหญ่มักจะกลัวเรื่องเกี่ยวกับการ maintenance ผมมองว่าคันนี้มันเป็นรถศูนย์ มันมีwarranty ของแบตเตอรี่ทั้งหมด10 ปี และรถคันนี้เป็นรถปี 2018 ก็ไปอยู่ถึง 28 เลย ผมเนี่ยให้คะแนนการออกแบบของ Mercedes-Benz ตัว E-Class มาก ๆ เลย บ่งบอกความหรู ความเป็นสปอร์ต แล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่เขาจับมาใส่อยู่ในด้านจอเนี่ยครบหมดแล้ว เราไปดูด้านหลังกันดูว่าด้านหน้าหรูหราขนาดนี้ ด้านหลังจะหรูหราขนาดไหนครับ เมื่อกี้เราไปดูความหรูหราด้านหน้าแล้วเรามาดูความนั่งสบายและความหรูหราด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังก็จะมีแยกโซนของแอร์เราสามารถปรับแอร์ได้ตรงนี้ แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ด้วยแล้วก็ช่องนี้ก็จะมีที่จุดบุหรี่วางเอกสาร ด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีคนนั่งเลย ใหม่มากๆ รอยยับของเบาะก็จะน้อยมาก ก็legroom ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 1กำปั้นครึ่ง headroom นี่เหลือประมาณ 2กำปั้นเลย ผมว่านั่งสบายไม่อึดอัดกับ Mercedes-Benz E-Class ตัวนี้ เรามาดูแล้วว่าการนั่งเนี่ยด้านหลังเป็นยังไงนะครับ เราไปดูช่องเก็บสัมภาระกันดีกว่าครับ ว่าด้านหลังเก็บได้จุขนาดไหนครับ เมื่อกี้เราก็ได้ชมความสวยงามด้านนอก ด้านในความหรูหราภายใน เรามาดูช่องเก็บสัมภาระ การเปิดฝาท้ายเนี่ยมีทั้งหมด 4 แบบ 1. ผ่านรีโมท 2. แผงประตู 3. ตัวกดใต้โลโก้เบนซ์ 4. Kick sensor ครับก็คือมีทั้งหมด 4 จุดที่เราสามารถเปิดฝาท้ายได้ แล้วก็เวลาปิดก็สามารถกดจากปุ่มนี้ได้ เราสามารถกดปุ่มล็อกได้ด้วย เวลาเราเอากุญแจเนี่ยไว้ในกระเป๋า แล้วเราไม่อยากมานั่งกดล็อกอีกรอบนึงก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ พอฝาท้ายปิดปุ๊บเราก็จะทำการล็อกให้เราโดยอัตโนมัติ ถ้าไม่เข้าไปดูก็ไม่ใช่ผม เราจะได้รู้ว่าความจุช่องเก็บสัมภาระเนี่ยมันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับ ภายในก็ถือว่ากว้างมากๆ เพราะว่าสามารถใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ได้ 2 ใบ หรือว่าไซส์กลางเนี่ยถึง 3 ใบเลยทีเดียว ทั้งที่มีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะ ยังสามารถใส่สัมภาระได้เยอะขนาดนี้เลย แล้วก็สามารถพับเบาะในกรณีที่ต้องการวางของชิ้นยาว ก็สามารถวางของชิ้นยาวได้เลยสำหรับผมก็ถือว่ากว้างมากๆ หรือว่าจะเรียกว่ารถ2ที่นั่ง2ที่นอนก็ได้ครับผมว่ารถคันนี้เหมาะสำหรับรถครอบครัวเลย เพราะว่า 1 ให้สมรรถนะที่ดี 2เนี่ยประหยัดน้ำมัน 3เนี่ยให้ความเป็นสปอร์ต สามารถซิ่งได้ด้วย 4 มันเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถใส่ของได้ด้วยเวลาเราจะซื้อทีวี หรือซื้อตู้อะไรเนี่ยก็สามารถใส่ของได้ด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mercedes-Benz E350e AMG Dynamic มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG แล้วได้ความสวยงามขนาดนี้ เป็นรถอเนกประสงค์มาก ๆ เลย เหมาะกับทุก ๆ ครอบครัวที่กำลังหารถดี ๆ อยู่ 1 คัน ผมว่าคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ แล้วก็คู่เปรียบของ Mercedes-Benz E350e ก็คือ BMW Series 5 แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบเป็น Audi เนี่ยก็จะเป็นตัว A5 ตอนออกห้างเนี่ย4ล้านกว่า แต่ตอนนี้ราคาล้านปลายๆเท่านั้นเอง ใครอยากได้ไว้ครอบครองก็สามารถติดต่อผมบีเรียบหรูจาก K Auto หรือสามารถติดต่อ channel นี้ก็ได้ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของผมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามได้ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้สวัสดีครับ